เครื่องบินเทรนเนอร์นะครับหรือว่าเครื่อง ซี บี นะครับ ตัวนี้ผลิตโดยขงเบ้งนะฮะใช้เครื่องยนต์ โอ เอส ห้าสิบ Hyper ซึ่งเป็นเครื่องฮอนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยได้รับการบริจาคมาจากคนข้างสนามหรือว่าจ่าโอ๊ตฮะ ส่วนนักบินในวันนี้นะครับชื่อว่าน้องเจมนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของผมเอง คนประกอบเครื่องบินเทรนเนอร์ลำนี้คือพี่เอกแห่งสาวิยานะครับ นี่ฮะ นานๆทีเอามาขัดสนิมใหม่นะครับ ตีโค้งมาแล้วฮะเลี้ยวมาแล้วเทรนเนอร์ ซี บี ครับ เป็นเครื่องบินลำแรกที่ทุกคนจะต้องผ่านมือนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องบินฝึกบินขั้นเทพก็ว่าได้ฮะ ใครที่บินเทรนเนอร์ได้คุณก็จะบินเครื่องบินได้ทุกลำบนโลกใบนี้นะครับ โลซ้ายมาฮะ โลซ้ายมานะครับ โลซ้ายมาฮะ ผ่านอีกหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งนาทีกว่าๆสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ โอเคครับ